สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาจากอาจารย์เต้ยพาเฮงนะคะ และอาจารย์นอตตี้พารวยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ
และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางกันเลยค่ะ
และเรามาเริ่มดูแนวทางกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาค่ะ สามตัวบนออก สอง เจ็ด แปด และ สอง ตัวล่าง เก้า สอง นะคะ แนวทางของอาจารย์นอตตี้ก็เข้า สอง ตัวบนนะคะ เจ็ด แปด ค่ะ และมาตามดูแนวทางวันนี้กันนะคะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ลาวพัฒนาให้วิ่งรูด ศูนย์ เม็ดเดี่ยว ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เจาะ สอง ตัว ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก และเจาะ สาม ตัว ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หก ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาจากอาจารย์นอตตี้พารวยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นลาวพัฒนาจากอาจารย์เต้ยพาเฮงค่ะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้นะคะ ให้ฟัน เจ็ด วิ่งลูดที่ สี่ และ เจ็ด ค่ะ เจาะ สอง ตัว เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า สี่ สอง สี่ แปด สี่ หนึ่ง สาม ตัวเม็ดเดี่ยว หนึ่ง หก ห้า และหมัดเดียว แปด สอง ค่ะ ลาวพัฒนาจากอาจารย์เต้ยพาเฮงนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ